ชุดฝึกเพื่อสร้างความแข็งแรงให้จิตกายค่ะ ท่าแรกจะยกเข่าขวาขึ้นมาพร้อมกับก้าวขาไปด้านหลังเป็นท่า High Lunge หลังจากนั้นลดเข่าขวาลง ยืดอกลดสะโพกลงไปที่พื้น หายใจออกกลับมาเป็นท่า Half Monkey ยืดแฮมสตริงขาด้านซ้าย ไปต่อได้อีกหาความมั่นคงขาซ้าย แล้วอยู่ในท่า Standing Split หายใจเข้า หายใจออกก้มศีรษะลงไป ส่งความสูงไปที่ปลายเท้าด้านขวา กระชับต้นขาด้านซ้าย เข้า เกร็งแกนกลางร่างกายออก ไปต่อขายืดแฮมสตริงด้านขวา ค้างไว้ หลังจากนั้น หายใจเข้า พับเข่าขวา ยืดขาซ้ายไปด้านหลัง เป็นท่า One Leg Pigeon หายใจเข้ายืดอก ลดสะโพก หายใจออก กลับมาตรงกลาง ไปต่อได้พับเข่าซ้าย กดส้นเท้า ด้านซ้ายไปที่แนวกระดูกรองนั่งด้านขวา หรือด้านซ้าย เพิ่มความตึงไปบริเวณข้อสะโพกด้านขวา พับตัวลงค่ะ หลังจากนั้นไปต่อส่งความแข็งแรง ยืดขาขวาขึ้นสูง เป็นสุนัขสามขา Three Leg Dog ต่อเป็นท่า เปิดสะโพกค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้อยู่ตรงนี้สักห้าลม ไปต่อได้ หาความแข็งแรงของแกนกลางร่างกายค่ะ หลังจากนั้น ขายกขาซ้าย แล้วกลับมาเป็นท่าแพลงจาตุรังกา upward facing dog และ downward facing dog อย่าลืมทำอีกข้างนะคะ